หมูย่างเกาหลี นี่ มันเหมือนปลาเส้นอะ
เออ
อีกรอบหนึ่งลิ้นพันละ ลมหนาว อยู่แถวตลาดเมียงดง สวัสดีครับ เรามาถึงเกาหลีแล้วนะครับ ที่โซล
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันทำไมมาถึงแบบทุลักทุเลแบบ ใครมาเกาหลีแล้วไม่เคยแบบ อ่าไม่เคยเจอฝนไม่มีฮะ เจอฝนตลอด
ใช่
เปียกปอนขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องไอ้นี่ดีกว่า ตมดีกว่า ตม
อ๋อ
ตม ที่ตอนนี้คนไทยมีเป็นข่าวแบบว่า เอ่อ เข้า เข้าเกาหลียาก
อืม
อืม ก็ยากจริงนะ <laughs> คนไม่เยอะนะ คนไม่เยอะต่อที่ต่อคิวตมคนไม่เยอะแต่นานมากเช็คคนนี่แบบ คือนานอ่ะ แฟนผมนี่ยังไงนะ
ฮะ
ตัวเองยังไงนะ
ก็มองหน้าสู้เลยค่ะ
มองหน้าสู้คือ คือยากอ่ะ
เขาก็ดูทุกคนแหละเพราะว่าข้างหน้าโดนรวบไปเยอะมาก
อืม โดนโดนรวบเยอะมาก หน้าผมก็โดนเยอะฮะ ผมก็ถามเยอะ ถามแบบ เอ่อ อยู่กี่วัน กับวันไหน พักที่ไหน แล้วก็สักพักหนึ่งเขาจะนิ่งไป มองหน้ากันไป มองหน้ากันมา เขาก็ให้ไปแบบช้าช้าช้ามากนะ แล้วตอนที่เรารอนี่คือแบบคนที่โดนเรียกเข้าห้องเย็นอ่ะ เป็นสิบ เยอะมาก คือยากจริง เออ ถึงว่าทำไมคนไทยมาน้อย น้อยมากนะฮะ คนนักท่องเที่ยวน้อยมาก เดี๋ยวมาดู อ่า ห้องที่เราพักนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องนะครับ ตอนนี้เราพักที่เมียงดงใช่ไหมเมีย
ใช่
เมียงดงโรงแรมชื่อว่า ห้าสิบเจ็ด Hotel
ห้าสิบเจ็ดเมียงดงโฮสเทล
นะครับ ห้าสิบเจ็ด เมียงดง Hotel ดูให้ดูห้อง
เล็กมาก
คือเปิดประตูมาก็เจอแบบ ตรงนั้นอะตรงนั้นอะหน้าต่างนะ เตียงนะ feel ญี่ปุ่นเลย อาจจะเล็กกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำแต่นี่นี่นี่คุณคุณดูดูวิว
เล็กมาก
คือวิวชั้นที่สามคือสวยนะ นี่ฝนตก ในเมืองเมียงดงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปข้างล่าง แต่ฝนตกก็ลุยๆกันหน่อย ปิดเปียก มาทีไรฝนตก
แล้ว
แล้วเจอกันอีกรอบหนึ่ง เราเดินลงมาเที่ยวแล้วนะครับ อยู่แถวตลาดเมียงดง ข้างๆโรงแรมนี่แหละ เอ่อ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะเมนะ ดูคึกคืนเลยคึกคืน ฝนก็ตกเบาๆ อ๋อนี่เครื่องสำอาง <laughs> เอาร่มฝากตรงนี้ได้นะ พี่เข้าใจดีมากครับ
모서리 구부정하게 커버린 걸칫거리 outsider 걸음걸이 옷차림.
นี่ก็เป็นอีกซอยเล็กๆนะ
เนี่ยเดินแถวเนี้ยทั้งวันทุกวัน
เออ เดินได้ทั้งวัน ร้านก็เปิดเยอะขึ้นเนาะ
นี่เราอยู่ในตลาดเมียงดง
เมียงดง เมียงดง นึกว่าสำเพ็ง มีถุงเท้าเพียบ อ่ะดู <laughs> สำเพ็งหรือเมียงดง มีอันนี้มีวาดรูปนะครับ วาดรูปสดๆ ร้านวาดรูปนี่นะ เยอะแยะมากมาย ใครเคยมาเมียงดงน่าจะได้เดินตลาดตรงนี้แหละ เยอะแยะ อาฮ่า ไม่ใช่อาซ่า ไอ้แป้งๆเนี่ยเมีย เนี่ย ลองกินไหม
ได้กูได้กินถุงไงกูจะนั่งกินตรงนี้เหรอ
ลองกินไหม เออเขากินตรงนี้กัน
เออเอออะ
เออ เอาไหมเอาอันนี้ไหม
เอาดีกว่า ไส้กรอก
เอาไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกฮอทดอกอ่ะ
เอา
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
สั่งพี่เขา
เอาอันนี้วันอันนี้วัน
fish cake สองมือสองพันเยน นี่ได้เลยเจงรับ
นี่ไง
โอเคฮอจะ <laughs> โอเค thank you so much เป็น fish cake นะครับ น่าจะเป็นปลากับแป้งผสมกันร้อนๆนะครับ โห เดือดมาก มันเหมือนปลาเส้นอะ
เออใช่ไหม
เหมือนปลาเส้น อืม กำลังเดินหา หมูย่างเกาหลี นี่อยู่ข้างๆโรงแรม มีปลาหมึก จุ๊บเขาอยากกินเหรอ
ไม่ได้กิน
มีปูมีหอย
ต้มเล้งเหรอ ต้มเล้งเหรอ
ต้มเล้งเปล่าวะ อยู่หน้าโรงแรม แล้วมีร้านหนึ่ง หรือว่าจะดูร้านนู้น ดูลองเมนูนั้นด้านหน้าไหม เอามาดู ให้ตัวเองมาดูนี่
อ๋อ
หรือจะเป็นอย่างนี้ดี นี่ไง
อะไรอ่ะ
เป็นเนื้อนะ นี่เราได้แล้ว เราจะไปร้านนี้ ทางเข้า นี่ทางเข้า เข้าเลย แล้วก็เสียบร่มตรงนี้นะครับ
อ่า เอาจัดการให้
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็เสียบให้เป็นถุง Thank you so much ขอบคุณครับ แล้วเข้ามา โอ้ลุงเขาบริการดี พามาดูมื้อแรกของเราให้ทายคืออะไร ไม่ต้องทายดีกว่า ดูเลย นี่ หมูย่างเกาหลี เอามากินนะครับ เมื่อกี้เราไปกินพวกแป้งมาต๊อกบกกีนะ เกี่ยวกับของทอดอะไรเงี้ยต้ม
เราไม่ได้กินต๊อกบกกีเรากิน
กินอย่างอื่นนะครับ อันนี้อยากจัดมื้อแรกแบบ
กรอบ
feel เกาหลี อันนี้เนื้อนะครับ อันนี้หมู เดี๋ยวลองกินข้างโรงแรมนี่แหละ มาเกาหลีก็ต้องกินหมูเกาหลี ก็จะมีลุงมาทำให้กินนะครับ ทุกร้านคิดว่าทุกร้านเออ
อืม อืม
น่ารักมาก
ต้มเล้ง
ต้มเลย กินต่อครับ
เราสามารถเอาช้อนหยิบได้เลยใช่ไหม
ฮะ
เราสามารถเอาหยิบ
ใช่อันนี้บีฟนะ
พี่
อืม ช็อก
บอก อ่าพกคนนี้
just
เพราะคน
or
นี้
บีฟ
before นี้
อีกรอบหนึ่งลิ้นพันละ หนาวมาก ฝนมันก็ยังตกอยู่นะ ตกเยอะด้วยนะ น่าจะหนักขึ้น หนักขึ้นแน่นอน เดี๋ยวจะไปห้างนี้ครับ ห้างอะไรนะ ซินซินซิกซินเจอ่านว่าอะไร ที่มันมี แอล อี ดี เยอะๆ อยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวพาไป อันนี้เสียงฝนที่มันโดนล่ม ตกหนักอยู่นะ ลมแรงด้วย อุณหภูมิ อุณหภูมิประมาณสักแปดองศานะครับ ตอนนี้แปดองศา แปดองศาแบบมีลมและฝนตก คิดเอาแล้วกัน หนาวขนาดไหน จอ แอล อี ดี ที่หน้าห้างของเขา แล้วก็มี พิพิธภัณฑ์เกาหลีอยู่ตรงนั้น จริงหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ครับ แล้วก็มีผู้คนมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เยอะแยะเลยนะครับ อืม เมีย
จ๋า
เอ่อบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
หนาว
หนาวแล้วก็มีฝน
มีฝนด้วยหนาวด้วย แต่ว่าไฟสวยดูสิไฟสวยมาก คึกคักมาก
표현이 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데 그냥 좋아.
เดี๋ยวเราไป อ่า พาไปเดินที่ห้างลอตเต้กันนะครับลอตเต้มันมีหลายสาขานะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าสาขานี้คือสาขาอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าติดไฟสวยเหมือนกัน โอ้ ลม ลมหนาว เฮ้ยลมบวกฝนนี่มันยังไงวะ หนาวมากว่ะ โอ้ตายแล้วดูดูบรรยากาศ โหดโหดโหดมากโหดไปวะแบต GoPro ได้ ได้เสื่อมไปแล้วครับแล้วทีนี้ใช้กล้องมือถือ iPhone ถ่ายแทนนี่บรรยากาศห้างลอตเต้ Revolution นะครับ ฝนก็ตก เมียไหวไหม ไม่ค่อยไหว
ฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ
สวยมากเลยธีมคริสต์มาส ครับเก็บบรรยากาศให้ดูเดินไปทางนู้นปะ
ฝนตกแล้วมันมีลมด้วยไงเรื่องนี้
ด้านนี้ด้านนี้ใช่ใช่ใช่ฝนตกจะมีลมเยอะมากเลย สวยไหม กล้องมือถือน่าจะถ่ายสวยกว่าเยอะเลย นี่ครับเขาประดับไฟที่ห้างลอตเต้ สวยมาก ใกล้คริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับที่พักแล้ว ทางผ่านจะมีอะไรดูก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับ